สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพวกเราจะไปสัมภาษณ์กลุ่มตัวอย่างประชากรนักเรียนโรงเรียนคำม่วง ในหัวข้อเรื่อง
การใช้สถิติในการตัดสินใจและวางแผน
โดยเราจะให้กลุ่มตัวอย่างของเรานะคะ เลือกระหว่างหมูกระทะกับชาบู ว่าชอบกินอะไรมากกว่ากันนะคะ โดยนำเสนอคุณครูสุทธิเกียรติสารโภคโดยมีสมาชิกดังต่อไปนี้ค่ะ
หนึ่ง นางสาวชนาภาทองสาร สอง นายภัทรพงศ์สารพันธ์ สาม นายนิสากรเทพโพธ สี่ นางสาววรัตยาพันธรี ห้า นางสาวอันปริยาโสดาสา และ หก นางสาวอัญมณีบริขันธ์ถ้าพร้อมแล้ว เราไปชมกันเลย
สวัสดีครับครูเก่งครับ
อ่าครูชอบอะไรระหว่างชาบูกับเนื้อย่างคะ
ครูชอบเนื้อย่างครับ
เพราะอะไรคะ
เพราะว่าครูชอบเนื้อย่างตอนที่มันมันย่างกรอบๆ
โอเค
สวัสดีค่ะครูชื่ออะไรคะ
ครูนัทครับ
ครูชอบกินอะไรระหว่างหมูกระทะกับชาบูคะ
หมูกระทะครับ
เพราะอะไรถึงชอบคะ
เพราะมันมันมันต้องย่างให้ได้ความร้อนในการ ความไม่เกรียมของเนื้อมันอร่อยกว่าครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
อ่าชื่อแม็กกี้ครับ
อ่าชอบกินอะไรมากกว่ากันระหว่างหมูกระทะกับชาบูครับ
ชอบหมูกระทะครับ
เพราะอะไรล่ะครับ
เพราะว่าเวลาเลิกเรียนอะไรแบบนี้ครับ ก็ออกจากโรงเรียนแล้วก็ไปร้านหมูกระทะได้เลยครับ มันอยู่ใกล้โรงเรียน
ขอบคุณนี่ค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อบาสชื่อบอยครับ
ชื่ออาร์มครับ
ระหว่างหมูกระทะกับชาบูชอบกินอะไรมากกว่ากัน
หมูกระทะครับ
หมูกระทะครับ
เพราะอะไร
ชอบกินแบบย่างครับ
เพราะว่าอร่อยครับ
นี่ค่ะชื่ออะไรคะ
ติครับ
ชอบกินอะไรมากกว่ากันระหว่างหมูกระทะกับชาบู
หมูกระทะครับ
ทำไมครับ
อยากอ้วน
อยากอ้วนโอเคค่ะชื่ออะไรคะ
ไฮเทคครับ
อ่าระหว่างหมูกระทะกับชาบูน้องไฮเทคชอบกินอะไรมากกว่ากัน
ชาบูครับ
เพราะอะไรล่ะ
อร่อยครับ
เพราะอร่อยโอเคค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อใบหม่อนค่ะ
อ๋อน้องใบหม่อนชอบกินอะไรมากกว่ากันระหว่างหมูกระทะกับชาบู
เออชอบหมูกระทะค่ะ
เพราะอะไรล่ะคะ
เออเพราะชอบกินค่ะ
เพราะว่าชอบกินโอเคค่ะ
สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อออฟครับ
ระหว่างหมูกระทะกับชาบูเลือกอะไรคะ
หมูกระทะครับ
เพราะอะไร
มันอร่อยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อเทคโนครับ
อ่าน้องเทคโนระหว่างหมูกระทะกับชาบูน้องเทคโนชอบกินอะไรคะ
ชอบกินหมูกระทะมากกว่าครับ
เพราะว่าอะไรคะ
ว่าอยู่ใกล้บ้านครับ
โอเคค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อเจพี
ระหว่างหมูกระทะกับชาบูชอบอะไรมากกว่ากันคะ
ชอบหมูกระทะครับเพราะว่ามีมีฟรี
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
ปาล์มค่ะ
ระหว่างหมูกระทะกับชาบูชอบ
หมูกระทะค่ะ
เพราะอะไรคะ
สะดวกสบายกว่า
ค่ะ
สวัสดีค่ะน้องชื่ออะไรคะ
ชื่อตีครับ
น้องชอบกินหมูกระทะหรือว่าชาบูคะ
หมูกระทะครับ
เพราะอะไรถึงชอบ
เพราะอยากกิน
โอเคขอบคุณ
สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อเบียร์ครับ
อ่าระหว่างชาบูกับหมูกระทะชอบกินอะไร
ชอบกิน
สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่ออาร์ตครับ
ระหว่างชาบูกับหมูกระทะชอบกินอะไรคะ
ชอบกินหมูกระทะครับ
เพราะอะไรคะ
เพราะว่าอร่อยครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อการครับ
ระหว่างชาบูกับหมูกระทะชอบกินอะไรคะ
ชอบหมูกระทะครับ
เพราะอะไรคะ
เพราะมันอร่อยครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ ชื่อภูมิครับอ่าน้องภูมิระหว่างหมูกระหมูกระทะกับชาบูชอบกินอะไรมากกว่ากันชอบหมูกระทะครับหมูกระทะทำไมถึงชอบหมูกระทะมันอร่อยอร่อยขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อแหนครับ
ระหว่างชาบูกับหมูกระทะชอบอะไรคะ
ชอบหมูกระทะครับ
เพราะอะไรคะ
เพราะว่ามีมันครับ
สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อชื่ออัน
ระหว่างชาบูกับหมูกระทะชอบอะไรคะ
ชอบหมูกระทะครับ
เพราะอะไร
ไม่มีชาบูครับ
สวัสดีค่ะน้องๆชื่ออะไรกันคะ
ชื่อ ชื่อทีมครับ
น้องๆชอบกินอะไรคะระหว่างหมูกระทะกับชาบู
ชาบู
ค่ะแล้วก็เหตุผลอะไรถึงชอบคะ
ไปกินกับคนที่ชอบ ชาบูได้ชดน้ำครับ ไม่มีผัก
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อน้องวาริค่ะ
น้องวารีนะคะระหว่างหมูกระทะกับชาบูน้องวารีชอบรับประทานอะไรมากกว่ากันคะ
ชอบเอ่อชาบูค่ะ
เพราะว่าอะไรเหรอคะน้องวารี
เพราะว่ามีน้ำมีน้ำให้สดด้วย แล้วก็แบบมีความชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็มันมีความร้อนแล้วก็ทำให้ลวกลิ้นค่ะ
ค่ะโอเคค่ะแล้วน้องคนนี้ชื่ออะไรคะ
ชื่อน้องเก่งค่ะ
น้องเก่งนะคะระหว่างหมูกระทะกับชาบูชอบรับประทานอะไรคะ
ชาบูค่ะเพราะว่าเลือกได้หลายอย่างมันมีเมนูได้หลายอย่างจริงๆเลยค่ะดีค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะแล้วน้องคนนี้นะคะชื่ออะไรเหรอคะ
ชื่อบีค่ะ
น้องบีนะคะระหว่างหมูกระทะกับชาบูน้องบีชอบรับประทานอะไรคะ
หมูกระทะค่ะ
เออเพราะอะไรคะน้องบีถึงชอบรับประทานหมูกระทะ
ปิ้งย่างค่ะ
ว้าวชอบปิ้งย่างนะคะโอเคค่ะขอบคุณมากคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อทะเลครับ
ระหว่างหมูกระทะกับชาบูคุณชอบอะไรมากกว่ากัน
ชอบชาบูครับ
เพราะอะไรคะ
เพราะมีตัวเลือกหลายอย่างกว่าหมูกระทะครับ
โอ้น่าสนใจมากเลยค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่ออ้ามค่ะ
ระหว่างหมูกระทะกับชาบู คุณชอบอะไรมากกว่ากันคะ
หมูกระทะค่ะ
เพราะว่าอะไรคะ
เพราะเป็นหมูเหมือนกัน
ค
เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะกลุ่มประชากรตัวอย่างของเรามีความคิดเห็นหลากหลายมากเลยค่ะ ซึ่งเราได้สรุปผลมาแล้วมีรายละเอียดดังนี้ค่ะ
จากการสำรวจประชากรกลุ่มตัวอย่างของโรงเรียนคำม่วง เลือกรับประทานหมูกระทะ ยี่สิบหก คน เพราะอยู่ใกล้บ้าน อร่อย และบรรยากาศดีค่ะ
และมีคนเลือกรับประทานชาบู ยี่สิบสี่ คน เนื่องจากมีตัวเลือกที่หลากหลาย และได้ซดน้ำซุปค่ะ
และกลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
จบแล้วเหรอ จบแล้ว โอเคครับ ฝากติดตามคลิปของม หกทับหนึ่งด้วยนะครับผม ก็ให้คลิปนี้นะครับ เป็นคะแนนเต็มไปเลยนะครับ บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย